Welcome to P U B G Mobile. I won my last match.
Let's fight together.
โดนสไนยิงช้างเข้าไปเรียบร้อยเลยนัดเดียว
ไอชุดใบตองนี่ก็น่ารักดีนะ ชุดใบตอง
We will be taking off soon. Be prepared.
สวัสดีครับสวัสดี
အဲ့ဒါက ပုံစံလေးတွေဖြစ်နေ။
မင်္ဂလာပါဘေးတို့
ไปกันละปะ
အေးမင်္ဂလာပါအေးစင်းတော်လေးဘလို့
ใส่ชุดอัพใหม่ซะหน่อยนะ
အေးဘောကြတာဘောလို့။
เก้าตัวแปดตัวมีตีนหนึ่ง เหลือไม่มีไม่น่าจะมีมั้งเหลือสี่ตัวเมื่อกี้
เมื่อกี้ถือลูกซองก็ไม่ได้ใช้ลูกซองอีกแล้ว
เจอ ยูเอ็มพี บอกมั่งนะเจอแล้วเจอแล้ว มี เอ็ม สองสี่นะ
Marked a location. I got supplies.
ไม่รู้จะ มีท้าย มีท้ายอยู่สิบอันเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าจะ อัพ Silver Guru ให้เป็นเลเวลแปดหรือว่าจะไปอัพปืนอื่นให้เป็นเลเวลสี่ แต่โจ๊กเกอร์ก็น่าอัพนะ
ไม่ได้ใช้ไหมอะ ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องรับมั้ง ยี่สิบสามสิบ นี่ผมน่าจะอัพสกาด้วยสิ หรือไม่ก็
นี่มีเกาะสามมีเกาะสาม
เอเคน่าจะ เอ เค มา เอ เคมากกว่า
I got supplies.
หา เอ เค ก่อน น้ำแข็ง
ก็บนบนมาอีกที มันเต็มอะไรทำไมมัน เก็บของไม่ได้
I got supplies.
โอ้
อืมบอทเป็นคนคนยิงบอทคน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 สามแยกเรียบร้อยไปเลยไอ้ที่
กระตุก
Marked a location.
แยก สามแยกสามแยกกับเพื่อนลังตัวนึง
ตัวเดียวใช่ไหมที่น็อก
เห็นตัวเดียวนะ
ไม่มีอีก
มีเข้าบ้านเหลืองละ
อ๋อมันชุบแล้ว
ไม่น่าจะมีอีกนะได้ยินเสียงเท้าตัวอื่น
ใช่มันชุบเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมยิงนอกไปแล้ว
อยู่ตรงบันได
บันไดใช่ไหม
มีเน็ตนะ
ลองดู
เดี๋ยวลงมาดิไอ้เหี้ย
ไม่มี
ขึ้นเลย
ดูบันไดบันไดบันได
ผมขึ้นนะ
ไอ้เหี้ยไปเอาอะไร
มันนอนใช่ไหมเมื่อกี้
I got supplies.
มีแม็กห้าสิบนะกล่องข้างๆอ่ะ
นี่ไง ทำเนี่ย
สามแยกหรือบ้านชุบ
Marked a location.
มันจุบมันจุบ ขวายิงขึ้นมาวะเออ
Marked a location. Marked a location.
โอเค โอเค
Watch out! Watch out! Help!
โอ้โหไอ้เหี้ย มันชัดว่ะโอ้ย
มี
เฮ้ย
เหี้ย
เอา
เหี้ยละ ปาไฟว่ะ
ชุบเลย ไฟไฟไฟอ่ะ
นี่ไงหน้าผมเลย
ที่รถมา
Awesome. Awesome.
ช่วยดูเลย
Thank you. Thank you.
ไม่ตายยังปั๊มยาของผมผมมันให้ผมจุได้
พลังนั่นเลย
Thank you. Thank you.
เจ็บไหม เฮ้ยน้อง
Help!
ริมน้ำมาริมน้ำมาทางนี้มา
Watch out! Watch out! Help! Help!
โอ้โหไอ้เหี้ยซ้ายว่ะ
เจ็บเจ็บ
โอ้โหเจ็บเต็มเลย ตัวไกลครับ
คามาต้องคามาครับผมอ่ะผมไม่มีสโมก
โอเคโอเคโอเค
Help! Help!
เอา
ดีโด
มาแล้วมาแล้วเล่นคนหนึ่ง
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
Marked a location. Marked a location.
โอ้เพื่อนมันมาให้วะ
Thank you. Thank you. Awesome. Thanks. Awesome. Thanks.
มันมีตัวไปบ้านชุบตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ตัวอีแล้วตัวหนึ่ง
ใช่ซ้าย ซ้ายสุดแล้ว ซ้ายที่รถอ่ะเจ๊กฝั่งรถอ่ะ เออนั่นแหละมีตัวหนึ่งเมื่อกี้วิ่งมา วงแรงบอกไม่เข้าวงวะ
ไม่ชุบ
หลังหินใหญ่เนี่ย
Help!
หนักวงเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยโอ้สองตัว
ดูดิตายไหมตายวงวะเก็บของ
มีรถอยู่นะน่าจะรอด
ไอ้เหี้ยตายวงหมดตี้ตายวงหมดตี้แล้วมั้งผมว่าทำยาไม่ทัน